อุ๊ย ดูดิทุกคน เฮ้ย แต่ว่าเราเนี่ยจะเกมเด้งหลุดก่อนหรือเปล่า ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย บ้าน่ะ ฉันต้องการให้แกเนี่ยมาเก็บกระทะที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยน่ะ วันนี้เป็นวันที่ฟ้าไม่เต็มใจเลยนะคะทุกคน เราจะมาใส่ร้ายไลบาลุดีไหมดิฉันปวดหัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ปอก็มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยันเลสนะคะ ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสี่ แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้เผื่อว่าเพื่อนๆจะงงกันนะคะ ว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะคะ อันนี้ไม่ได้ชื่อว่ายันเดเระนะ แต่ชื่อว่ายันเลสนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในมือถือด้วยนะคะ ซึ่งปอก็โหลดมันเล่นในคอมนะคะ คือมันก็ทำได้นะแก แต่ว่าเราอ่ะจะต้องใช้โปรแกรมนะคะ ช่วยเล่นนะคะ ก็คือน็อกเนาะ เผื่อว่าบางคนที่เฮ้ยอยากลองโหลดมันเล่นในคอมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปโหลดโปรแกรมน็อกก่อนนะคะ โห ทุกคนเขาทำใหม่ได้ค่อนข้างจึ้งอยู่นะ เพราะว่าภาพเกมสวยมาก เฮ้ย อันนี้คือมือถือจริงปะ มาดูว่ารอบนี้นะคะ เขาได้เพิ่มอะไรมาใหม่ๆบ้างนะคะ ตอนนี้นะ ในเวอร์ชั่นคอมกับเวอร์ชั่นมือถือเนี่ย แทบจะเหมือนเหมือนกันเลยนะเนี่ย เอาล่ะ เมื่อปอเข้ามาในเกมแล้วนะคะ สิ่งที่ปอสัมผัสได้คือตัวเกมเนี่ยมีความกระตุกนิดหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวทีนี้นะคะ ปอจะมาลองปรับภาพดูนะ เผื่อว่าจะดีขึ้นนะ เราจะมาลองปรับเป็นธรรมดาดูค่ะ เผื่อว่าตัวเกมจะ smooth กว่าเดิมนะคะ เอาเป็นธรรมดานะ แล้วก็อันนี้เอาเป็นสักหนึ่งร้อยยี่สิบพอนะคะ มาดูว่าเกมจะลื่นขึ้นหรือยังนะคะ โอ้โห เหมือนเดิมเลยค่ะ มีใครที่เป็นเหมือนปอบ้างไหมคะ ที่โหลดเกมนี้มาแล้วก็ตัวเกมเนี่ยไม่ค่อยลื่นนะคะ เฮ้ย ตอนนี้คือเกมค้างไปแล้วอะทุกคน ทำไงอะ เดี๋ยวปอกดอะไรไม่ได้เลย เราต้องรีบเล่นนะ ก่อนที่มันจะค้างนะคะ สำหรับปอแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเล่นในมือถือเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของปอเนี่ยคือเล่นในคอมใช่ไหม ก็เลยอาจจะเจอปัญหาเยอะกว่าในมือถือนะคะ เอาล่ะ เรากลับมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีเนี้ยเดี๋ยวปอจะรีบวิ่งไปที่อื่นก่อนก็แล้วกันนะคะ บางทีแล้วเนี่ยที่ปอกระตุกอะอาจจะเป็นเพราะว่าตรงเนี้ยมันคนเยอะเนาะ คือสะพานอะมีนะ แต่ว่าทีเนี้ยตรงพื้นอะมันยังเป็นสีขาวอยู่นะ เอ๊ะหรือว่าเขาเนี่ยตั้งใจทำให้มันเป็นสีขาวหรือเปล่า อาจจะเป็นหิมะ เอ้ย หรือเปล่า แต่ไม่น่าใช่นะคะ เดี๋ยวปอขอลองมาเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยแล้วกันนะคะ ไหนดูซิว่าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หรือเปล่านะคะ เออเอาเป็นชุดยิมค่ะ นี่ทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยอ่ะยันเดเระในมือถือนะคะมีบางตัวนะคะที่ยังเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำไม่ได้นะแต่ว่าของเจ้านี้สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วนะเว้ยไม่แปลกเลยนะคะที่ตัวเกมเนี่ยอาจจะแบบว่ากระตุกแล้วก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยใส่มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะจะบอกว่าบางครั้งที่ปอหมุนจอเนี่ยกระตุกนะแอบแหลกเลยแหละส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็ยังแอบโล่งๆอยู่นะคะปอคิดว่าอนาคตเนี่ยเขาจะต้องเพิ่มพุ่มไม้มาแน่ๆนะคะเพื่อให้ตัวเกมอ่ะมันดูเต็มขึ้นนะจะบอกว่าพอปอเนี่ยวิ่งมาแถวๆนี้นะคะเกมลื่นมากเลยอะจริงๆเพราะว่าแถวเนี้ยไม่ค่อยมีใครอยู่นะคะตัวเกมก็เลยลื่นนะคะเดี๋ยวทีเนี้ยปอจะลองนะคะไปเดินชนพวกแก๊งนักเลงดูนะคะอยากรู้ว่าถ้าเราเนี่ยสู้กับพวกเขาแล้วแล้วถ้าเราแพ้เนี่ยตัวละครนะคะจะเป็นยังไงนะอันนี้คือหมายถึงในเวอร์ชั่นมือถือเท่านั้นนะคะเอาล่ะเราจะเริ่มเดินชนนะคะจากคนนี้เลยค่ะปึ้มเดินชนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าพวกเขาเนี่ยจะหัวร้อนนะจ๊ะเอาดิ มาดิฉันไม่กลัวแกหรอกเว้ยเฮ้ยสภานักเรียนเดินมาไอช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเออดีนะที่สภานักเรียนน่ะเดินมาห้ามทันนะคะอ้าวเมื่อกี้คือเกมบอกว่าเด้งหลุดไปเลยนะคะและนี่เราก็รีเกมนะคะเป็นรอบที่ล้านแปดแล้วนะคะเมื่อกี้คือปอกำลังหาเรื่องแก๊งนักเลงเลยอะแล้วก็เด้งหลุดเลยงงมากทุกคนทำไมคนอื่นเล่นได้ทำไมฉันถึงเล่นไม่ได้คะแต่ว่าเราจะไม่ย่อท้อนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะมาลองใส่ร้ายคนนะคะในเวอร์ชั่นมือถือดูนะอยากรู้ว่าจะสามารถใช้ได้กับในเวอร์ชั่นมือถือของเขาหรือเปล่านะคะตอนนี้กำลังรอให้คนในชมรมดราม่าขับนะคะเข้ามาในห้องนี้นะคะนั่นไงมากันแล้วค่ะทุกคนมานี่สิโอ้โหนางนี่นี่ฉันรอเธอตั้งนานเนี่ยเฮ้อคือฉันอยากจะมาเข้าชมรมเธอด้วยคนนึงนะจ๊ะใส่ถุงมือค่ะเอ้ยไม่ใช่เอ้าแล้วก็เดี๋ยวปอจะมาหยิบตรงนี้นะคะเอาคนไหนดีล่ะคะหรือว่าเราจะมาใส่ร้ายไลบาลุดีไหมตอนนี้ไลบาลุอยู่ไหนจ๊ะฮัลโหล ไลบารุเธออยู่ไหนจ๊ะเนี่ยอ๋อนี่ไง คือปอต้องโยนคาถาทิ้งนะคะทุกคนนะป้าม อ้าว เดี๋ยวคือเขาไม่เห็นเหรอว่าปอทิ้งคาถานะคะเจ้าไลบาลุเธอดูนี่สิคือนางไม่เห็นจริงๆหรอตอนนี้คือนางเนี่ยไม่หันมามองปอเลยนะโอ้โหนางนี่มันหยิ่งเพเยอค่ะ <laughs> นี่แกจะไม่แลฉันหน่อยเหรอคะหรือว่าเราต้องรอให้นางเนี่ยคุยกันเสร็จก่อนหรือเปล่าวะนางถึงจะสนใจปอนะคะโอ๊ยตายแล้ววันนี้ฉันจะได้คลิปไหมเนี่ยขอร้องล่ะอย่าเพิ่งหลุดนะไลบาลุคือเป้าหมายของปอนะคะแต่ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะไหวตัวทันหรือเปล่านะคะทุกคนนี่แน่เฮ้ย คือไลบาลุไม่สนใจปอเลยอะทุกคนทำไมอะทำไมนางนี่มันถึงได้หยิ่งเพเยอขนาดนี้คะอะมีแต่โอซานะที่เห็นนะคะอะไรกันเนี่ยถามจริงหรือว่าในภาคมือถือเนี่ยเราทำอะไรกับไลบาลุไม่ได้แน่ๆเลยนะคะทุกคนถ้าฉันไม่ได้แกฉันต้องได้เพื่อนของแกค่ะนางนี่มันเห็นเรานะคะเป็นเพียงอากาศค่ะโอ้โหไม่สนใจไม่แลเลยนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไปหัวเราะต่อหน้านางก็คือนางไม่แลค่ะแรงมากอ่ะนางนี่มันใจร้ายเหลือเกินนะคะตอนนี้โอซานะเอาคาถามาเก็บให้เราแล้วนะคะเดี๋ยวแกคอยรอดูเลยนะต่อจากนี้แกจะต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนค่ะจะต้องกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวนะคะเพราะว่าแกเมินฉันเฮ้อต้องหาคนที่อยู่คนเดียวนะคะ อุ๊ยดูดิทุกคนคือฉันตั้งใจจะมาทำคลิปรีวิวให้พวกเธอดูแต่ตัวเกมนั้นหลุดไม่พักเลยค่ะคือถ้าเราเนี่ยเล่นไปสักพักใช่ไหมคะเกมก็จะหลุดอ่ะคือเหมือนเราอ่ะจะต้องคอยรีบเล่นน่ะแอบหงุดหงิดเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนคือแบบว่าวันนี้ทำงานไม่ราบรื่นเลยอ่ะปอบอกเลยว่าถ้ารอบนี้นะคะเกมเด้งหลุดอีกนะคะปอจะปิดคลิปเลยค่ะมันเสียเวลาฉันมากเลยอ่ะแก ตอนนี้ออสนะอยู่ไหนอ่ะไม่ต้องคุยแล้วจ้าฉันต้องการให้แกเนี่ยมาเก็บคาถาที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยน่ะเก็บสิออสนะไม่เห็นหรอคะว่าตรงเนี้ยมีคาถาน่ะเอ้าคือนางไม่เห็นนะทุกคนเอาแล้วเอาใหม่สินางก็ไม่เห็นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ย ทำไมนางถึงได้เมินปอขนาดนี้ล่ะคะตาม เฮ้ยเห็นแล้วเอาละเอาละ ใครจะเป็นคนแรกที่เก็บนะคะเพราะว่าฝั่งนี้ก็เห็นเหมือนกันค่ะโอ้โห นั่นไงโอซานะต้องเป็นคนเก็บแน่นอนนะคะสวยงาม เฮ้ยแต่ว่าเราเนี่ยจะเกมเด้งหลุดก่อนหรือเปล่า เป็นการเล่นเกมที่ลำบากมากแต่ก็อยากรีวิวนะคะโหแล้วคือกว่าโอซานะจะเดินถึงห้องดราม่าขับก็คือชาติหน้าเลยค่ะเร็วๆก่อนที่เกมจะเด้งหลุดนะเพื่อน <laughs> คือนางเพิ่งเดินถึงอ่ะมาแล้วจ้าขอโทษที่มาช้านะจ้าวางเลยเร็วๆสวยครับ แล้วก็ เดินมาหยิบนะคะเหมือนเดิมเลยเราต้องรีบหาเหยื่อก่อนนะคะทุกคนรู้เลยว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆนะคะแต่ว่าตอนนี้คนเยอะอยู่เลยอะเฮ้ยจังหวะนี้แหละ เฮ้ยมีคนเห็นเหรอ แต่ว่าเราไม่แคร์ค่ะเดี๋ยวปอขออาบน้ำก่อนก็แล้วกันนะคะเอ๊ะแต่ว่าตัวปออ่ะไม่เลอะเลือดเลยนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะอาบน้ำดีกว่าค่ะนะ เอาล่ะตอนนี้นะคะก็มีคนโทรแจ้งความแล้วนะคะเอออุ๊ยดูดีทุกคน คือเกมมันหลุดอีกแล้วว่ะ บ้าน่ะ วันนี้เป็นวันที่ฟ้าไม่เต็มใจเลยนะคะทุกคน เอ่มปอเนี่ยลองกะกะเวลาดูแล้วนะคะก็คือตัวเกมเนี่ยจะเล่นได้ประมาณถึงห้านาทีนะคะถึงจะหลุดออกนะคะโอ้โห วันนี้คือทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะคะวันนี้เป็นวันที่แบบโอ้ยทุกคนก็นั่นแหละใครที่โหลดแล้วแล้วเจอปัญหาแบบปอบ้างคะอ่ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะดิฉันปวดหัวค่ะ <gasps> ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน